Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง
อ่ะคุณผู้ชมครับมาพบกับ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง วันนี้เรานำเสนออะไรดีพี่โอ
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการจัดห้องนอนของเด็กวัยรุ่น
เด็กวัยรุ่น
ซึ่งก็เป็นวัยอย่างพวกเรานี่แหละนะ
วัยพี่โอนี่เป็นวัยรุ่นอีกเหรอ
วัยรุ่นอยู่ <laughs> นะครับคุณผู้ชมห้องนี้เนี่ยอ่ามันจะมีของที่เขาแบบทำมาแปลกๆให้เราเรียนรู้ได้เราดูได้หลายอย่าง
ครับ อืม
อ่าเริ่มจากอย่างแรกก็คือตรงที่บูมนั่งอยู่
อันนี้คือเตียงนะฮะแต่มันจะเรียกว่าเตียงก็ไม่เชิงนะพี่โอคือจริงๆแล้วมันคือฟูกนะฮะ
อืม อืมมันคือ ใช่ซึ่งมาวางบนพื้น
ครับผม แต่ว่าโดยทั่วไปเรามักจะคุ้นชินกับการวางฟูกบนพื้น
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคุณผู้ชมเพราะว่าพื้นเนี่ยมันเตี้ย
อืม
ฟูกมันก็เตี้ย
อืม
เราลุกขึ้นมาลุกขึ้น
อืม
สมมติเราตรงนี้เป็นพื้นลุกมันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
อืมใช่
แต่พอมันมีการแบบยก step อะไรอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันทำให้ระยะการใช้งานของไอ้ตัวฟูกตัวนี้มันใช้งานได้ดีขึ้น เราลุกขึ้นมามีพื้นที่ให้เรานั่งแบบนี้นั่งเต็มๆขาแบบนี้
อืม อืม
นะฮะ
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับห้องนอนของเด็กวัยรุ่นเนี่ยซึ่งเขามักจะอยู่คนเดียว
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเตียงไม่ต้องใส่ใหญ่ใส่เตียงห้าฟุตแบบนี้ก็พอ
อืม
พอใส่เตียงห้าฟุตปุ๊บเนี่ยบูมลองนอนให้คุณผู้ชมดูซิ
อืม อ่ะ เราลองนอนให้ดูนะฮะ คือด้วยความที่เราเป็นวัยรุ่นนะคุณผู้ชมเราก็มักจะขี้เกียจ
อืม อืมวัยรุ่นเขาขี้เกียจกันเหรอ
ความขี้เกียจ ก็ active แต่ว่า
อืม
บางทีเราอยากพักผ่อนเราก็ขี้เกียจ
อืม อืม
เราก็อยากจะให้อะไรทุกอย่างเนี่ยมันอยู่รายรอบตัวเราไปหมดนะ
อืม
ให้คว้าง่ายๆ แล้วหยิบของเล่นมาตรงนี้นอนอยู่วางโทรศัพท์ตรงนี้วาง iPad แถวแถวนี้แล้วก็คว้ามาหยิบอะไรกระถางต้นไม้อยากจะดูอะไร
ไม่ใช่กระถางต้นไม้แล้วพื้นที่ตรงด้านหัวเตียงตรงนั้นเนี่ยเอาไว้วางสำหรับวางของ
เออ
utility หนังสืออ่านเล่นวางพวก
ใช่
iPad วางที่ชาร์จโทรศัพท์อะไรต่างๆนานา
ใช่ใช่
ก็สามารถวางลายล้อมที่อยู่บนเตียงได้
แล้วบางทีแบบว่าการบ้านยังไม่ส่งลุกขึ้นมานั่งทำหยิบดินสอมานั่งเขียนตรงนี้มันก็ยังแบบ
อืม คือจริงๆแล้วฟังก์ชันแบบนี้เนี่ยเตียงนะครับคุณผู้ชมเตียงมันเตี้ย
นะฮะ อืม
ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่มีโต๊ะหัวเตียงกัน
ใช่
ไอ้ตู้ข้างเตียงอะไรต่างๆที่วางไม่มีแต่จะไปใช้พื้นที่ที่อยู่ตรงพื้นที่หัวเตียงตรงนั้นแทนเป็นพื้นที่วางของ
อืม ครับ อืมแล้วการที่ การที่เอาเตียงโต๊ะทำงานมาติดโต๊ะทำงานเนี่ยมันมันทำให้อย่างเงี้ยได้คุณผู้ชมเนี่ยมันคว้าคว้าอย่างนี้ได้
อืม สามารถหยิบจับนู่นนี่นั่นได้ค่อนข้างสะดวก
แล้วด้านเตียงฝั่งนี้เราเวลาเราเป็นวัยรุ่นเราโลดโผนเรามีกิจกรรมโลดโผนเยอะเราก็จะกิ้งกิ้งมาตกเตียงไม่เป็นไร
อืม อืม ไม่ใช่แล้วบูม
<laughs> ไม่ใช่เหรอตรงนี้คือมันมีพื้นที่พอสมควรนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเอ่อบางทีเรามีของเยอะนู่นนี่นั่นเราก็จะทิ้งเกลื่อนกาดเรี่ยราดสมมติบางทีเป็นเด็กเราก็อาจจะแบบวางวางไว้ตรงนี้เราอยากได้อะไรมา
อืม อืม ก็เป็นพื้นที่ส่วนเสริมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบางทีวางขนม
อืม ใช่
วางของเล่น
อืม
วางของสะสมอะไรต่างๆซึ่งสามารถหยิบจับมาจากตรงนั้นได้
อืม วางแบบหนังสือแปลกๆก็เก็บไว้ใต้เตียง
เดี๋ยวนี้เขาคงไม่ได้อ่านหนังสือแปลกๆกันแล้วบูมเก็บไว้ใต้เตียงเนี่ย
อ๋อ อ๋อเหรอเหรอ
เขาดู iPad กันแล้ว
อ๋อโอเค
ส่วนพื้นที่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังบูมด้านนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่องแสงขนาดใหญ่
นี่ นี่นะฮะ
ซึ่งเป็นส่วนที่จำเป็นเพราะว่า เด็กที่นั่งทำงานหรืออยู่บนเตียงแบบนี้
อืม
จะได้เห็นโลกภายนอกได้แบบเต็มๆเลย
จินตนาการ
ใช่
นะฮะ
ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ข้างนอก เห็นได้แสงธรรมชาติที่ส่องสาดเข้ามาในห้องนี้อย่างเต็มที่
อืม ครับผม
ก็จะทำให้การอยู่อาศัยในห้องนี้มันดีขึ้น ส่วนพื้นที่ด้านปลายเตียง
แล้ว ใช่ ตรงนี้กำลังจะบอกเลย คือสมมุติว่าบางทีเวลาเรานึกอะไรออก แล้วอยากจะเขียนอะไรขึ้นมา
อืม
เราก็นอนนอนอยู่เราสไลด์ตัวขึ้นมาฟึบนั่งตรงนี้ได้นะฮะ
อืม อืม
แล้วเราก็เอาคอมมานั่งกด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 พิมพ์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 อะไรตรงนี้ใช้เป็นพื้นที่ทำงานเล็กๆน้อยๆก็ได้นะฮะ
อืม ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อันนั้นเป็นสำหรับพื้นที่ทำงานสั้นๆ ระยะสั้นๆ หรืออ่านหนังสือระยะสั้นๆ
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าจะทำงานจริงจังหลักๆเลยเนี่ย ก็คงจะต้องทำตรงนี้
อืม
ซึ่งเวลานั่งทำงานตรงนี้เนี่ย เขาก็จะจัดพื้นที่ใช้สอยที่เป็นพื้นที่เก็บของอเนกประสงค์อะไรต่างๆไว้ตรงนี้
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเหมาะกับการวางพวกหนังสือเรียนอะไรต่างๆ หนังสืออะไรต่างๆไว้ตรงนี้ ให้หยิบจับมาทำงานได้ง่าย
ใช่ ส่วนทางด้านนี้นะ พื้นที่เก็บของก็จะลามมาถึงตรงนี้ คุณผู้ชม
ๆอืม
มันก็จะเก็บพวกของสะสมอะไรเราเก็บไว้ตรงนี้ได้นะฮะ
อืม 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 คุณผู้ชมห้องนี้มันมีห้องน้ำในตัวนะ อยู่ทางด้านนี้ แต่สาระที่อยากจะให้ดูคือพื้นที่เก็บของ อย่างตู้เสื้อผ้าเนี่ยเขาจับตู้เสื้อผ้าไว้แบบนี้
อืม อืม
ซึ่งพื้นที่ตู้เสื้อผ้าแบบนี้เอามา featuring กับพื้นที่เก็บของ
ครับ
ที่เป็นกล่องๆ เช่นพวกกล่องรองเท้ากระเป๋าเดินทางอะไรต่างๆไว้ตรงนี้
อืม
ด้านนี้ก็เก็บพวกอ c เซสซอรี่ของเด็กต่างๆเข็มขัดเข็มกลัดอะไรต่างๆ
อืม
นี่ก็เก็บของอะไรต่างๆ พวกนี้คือตัวอย่างของการจัดห้องของเด็กวัยรุ่น
ครับผม และนั่นก็คือ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงนะฮะ
Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง